สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันในช่วงบ่ายของวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 นะครับ อากาศช่วงนี้นะครับหลายพื้นที่นะครับ ก็มีฝนตกได้นะครับเมื่อวานเนี่ยอาจจะมีตกหลายพื้นที่เนาะนะครับโดยเฉพาะทาง จังหวัดตอนล่างๆแต่มื้อนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่สิร้อนนะครับส่วนฝนก็มีนะครับแต่อยากบ่หลายนะครับมื้อนี้นะครับ ตัวการหลักๆได้ที่ในเกิดฝนในช่วงนี้ก็เนื่องจากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดเข้ามาสอบ เป็นแนวสอบของลมนะครับเกิดขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในขณะเดียวกันนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก็ยังคงปกคลุมทางด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับที่ใน เกิดเป็นแนวของฝนได้นะครับบ่ว่าจะเป็นทางตอนบนหรือว่าทางล่างนะครับมีฝนได้ในช่วงนี้นะครับแต่ว่ายังบ่หลายปานใดนะครับ จากภาพดาวเทียมก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนนะครับที่หลุดมาจากภาคกลางนะครับก็เริ่มเข้าสู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมาทางจังหวัดเลยแล้วก็ขึ้นไปทางหนองคายนะครับทางบึงกาฬเนาะนะครับจากภาพดาวเทียมเราก็มาเบิ่งนะครับภาพ จากภาพเรดาร์เนาะนะครับจะเห็นว่าฝนที่ตกเนี่ยนะครับก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าบ่ทันหลายนะครับโดยเฉพาะจังหวัดชัยภูมิไปจังหวัดเลยอุดรหนองคายไปนะครับ เรดาร์สกลนครก็จะเห็นฝั่งทางด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็ตอนล่างบางส่วนนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับฝนที่เห็นเนี่ยจากภาพเรดาร์สกลนครจะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศลาวนะครับส่วนในภาคอีสานเราก็มีได้บ้างนะครับตามการคาดการณ์แล้วมื้อนี้นะครับ ฝนในภาคตะวันออกเฉียงตอนบนบ่หลายปานใดนะครับอยู่ที่ประมาณ20%ของพื้นที่นะครับ ก็มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับโดยอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 36-38 องศาเซลเซียสต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสครับนี่ก็เป็นลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะนะครับจะสังเกตเบิ่งนะครับช่วงนี้นะครับ มีฝนตกได้เรื่อยๆนะครับตกได้ทุกมื้อกันเลยทีเดียวนะครับจากมื้อนี้ไปนะครับแต่ว่านะครับตกเป็นจุดบ่กว้างนะครับเป็นบริเวณบ่ได้เป็นบริเวณกว้างนะครับเป็น จุดเล็กๆกระจายกันอยู่นะครับอาจจะมีบ้างนะครับ ช่วงแถบนาด้านหน้าของภูเขาเนาะนะครับที่เป็นด้านรับลมก็มีโอกาสที่จะเป็นฝนเกิดขึ้นแล้วก็หลายพื้นที่เนาะนะครับโดยเฉพาะทางจังหวัดชัยภูมินะครับจังหวัดเลยนะครับไปทางหนองคายอุดรนะครับอาจจะมีฝนหลายกว่าจังหวัดทางด้านในๆกลางๆนะครับเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงธรรมดานะครับช่วงนี้นะครับเป็นฝนจากแนวลมสอบนะครับที่เกิดจากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาสอบกันนะครับจะได้ก็ตามนะครับช่วงปลายสัปดาห์คาดว่าฝนจะเพิ่มขึ้นพี่น้องก็จะค่อยติดตามอัปเดตข่าวสารพยากรณ์กันอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน